เต้นบ่ตอนนี้ไปเซิร์ฟก่อนขึ้นมาใหม่กันเด้อแม่บัดตอนสิขึ้นเวทีดีจังสิใส่แก
ไปลงไปสำรวจเหตุการณ์เบิ่งมันจังบ่ตื่น
อันนี้ไปสำรวจดูก่อน เออไปอยู่ให้ไปอยู่ ให้ไปอยู่ให้ไปอยู่
ไปอยู่
ใครจะมารับหนูเรียกตาเล่ก่อน
โทรศัพท์ยายไปไหนโทรศัพท์ยาย พ่อเต็งโทรศัพท์ยายบอก
ขึ้นเวทีไหมลูก บ่ได้บอกแม่
อยู่นี่จ้า
เอาอยู่นี่จ้าอยู่ตรงไหนเอาดูนี่จ้าพ่อดูนี่พ่อเฮ้ย
โยกโยกโยก
เอาโยกโยกโยก โยกโยกโยก โยกเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้โยก อายไปแล้ว
เตรียมตัวขึ้นเวที เอากอดกันลูกกอดกันกอดกัน กอดกัน รักกันรักกันอย่าหยุมกันนะ
ห้ามหยุมกันนะรักกันนะหอมกันก่อนหอมกัน
เอาเนี่ย
มายายขอปืนไว้ก่อนยายพาลงไปข้างล่างเนาะ
ปุ้มปุ้ม
ถ้ามัน
ปุ้มปุ้ม
เอาขอปืนก่อนค่ะขอปืนไว้ก่อนนะเบบี้ช็อตอยู่นี่นะรออยู่นี่นะคะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะไปสำรวจเวทีก่อนนะคะ
สาธิตพัฒน์ เกือบแพง เขียวเป็นเขียว เออ
สื่นไหมเนี่ย
ก็สิได้งานแล้วมันดีอยู่
เพื่อนเดี๋ยวสื่นสายนี้
ฉันว่านะ มันได้ทุกลุคเลยดูแบบ
ใจเอา ดูเขาจะร้องเพลงนะ
มันจะหัวใจ
หัวใจเกิน
ก็มีเชฟบอก
ร้อย
เอาเบื้องก่อนเริ่มก่อน
สาวเต้นตัวจกถุง
ปัญหาโอ้จกตรง
โอ้
เราก็ต้องวางแผนแล้วเนาะ
มีถุงด้วย นี่ไงถุงหนูเนี่ย
หันมาวางสร้างกับบ่มีแล้ว
นี่ไง นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
เอาจกถุงจกถุง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย อ้าวเอาเท่เท่มากเลย
เท่แต่ว่า
ว้าว
เท่แท้ไอทิพย์แม่
หัวน่ะโอ้ยมีแสงไฟด้วย
เอาไปยืนจกถุงแล้ว โอ้ยแอนเบิ่งลูกเจ้า ไอทิพย์
จกของ
ทุกครั้ง
เออจอสอง
จกของ
ยืนจกถุงจกถุงจกถุงเบิ่ง
เอาเบบี้ชาร์จไว้เอาเบบี้ชาร์จไว้
จกถุงเบิ่งเร็ว เอาจกจกจก จกถุงจกถุง โอเค
ให้กับตีว่า
ปีหน้าหนูก็ใส่ชุดเพชรน้อยน้อยได้แล้ว
เด็กหนึ่ง